สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 29 มกราคม 2559 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยมองว่า SET Index มีน่าจะยังคงความผันผวนนะคะ เรายังคงคาดหวังอิงทางบวกได้ต่อนะคะ หลักๆเลยเราคงมอง sentiment การลงทุนในเชิงบวกจากสหรัฐอเมริกาเมื่อคืนวานนี้นะคะ ที่ดีดตัวปิดในแดนบวกด้วยพลังหนุนของตัวราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ ดีดตัวบวกขึ้นไปนะคะเวสเท็กซัสที่ NYMEX เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.92 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ประมาณ 2.9% นะคะ หลังจากมีข่าวการหารือการลดกำลังการผลิตน้ำมันของประเทศผู้ผลิตน้ำมันนะคะ คิดว่าน่าจะช่วยส่งเสริมหุ้นพลังงานบ้านเราได้ระดับหนึ่งนะคะ ตัวเลขผลจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกก็ปรับลดต่ำลงกว่าคาดนะคะ รวมไปถึงผลประกอบการของบริษัท Facebook นะคะที่ดีกว่าคาดด้วยนะคะ Sentiment ที่อิงทางบวกของ Set Index วันนี้เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะยังคงเทรดบนความระมัดระวังนะคะ เรายัง คงคาดหวังกรอบไม่ได้ไกลมากนะคะ แนวรับ 1280 นะคะ แนวต้าน 1,300 จุดนะคะ กลยุทธ์ในระยะสั้นเนี่ยเราขอปรับ พอร์ตระยะสั้นเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ จากเดิมให้ถือพอร์ต 40% นะคะ ก็ขยับเพิ่มอีก 10% เป็น 50% นะคะ ที่เราให้ซื้อเก็งกำไรในช่วงอ่อนตัวที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เพราะว่า sentiment การลงทุนในระยะสั้นเนี่ยได้ดีดกลับขึ้นมานะคะ จากระดับโซนที่เป็น fear zone นะคะ ขยับขึ้นมาเข้าสู่เขต neutral นะคะ ซึ่ง ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความผันผวนของเซ็ตในระหว่างวันก็อย่างที่ท่านนักลงทุนได้เห็นกันแทบทุกวันนะคะ ก็บางวันดีดตัวขึ้นไปบวกแรงแล้วปิดปรับกลับลงมาในแดนลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องมีความระมัดระวังในการเทรดหุ้นในระยะสั้นช่วงนี้อยู่นะคะสำหรับธีมหลักๆที่เรา selective หุ้นมานะคะหุ้นบาทอ่อนท่องเที่ยวเรายังคงชอบโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะ แล้วก็ AAV ที่เราเพิ่งนำเสนอเข้าไปนะคะ ไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ให้ถือรอทำกำไรต่อนะคะ ปันผลนะคะ InTouch ยังให้ถือรออยู่นะคะ คาดหวังปันผลประมาณสัก 4.5% นะคะ เป็น unannualized yield นะคะ ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว หุ้น earning play นะคะ TVT ที่เรานำเสนอมาระยะหนึ่งยังให้คงถือรอการประกาศผลประกอบการนะคะ รวมไปถึง MTLS ที่เพิ่งนำเสนอเข้าไปเมื่อวานนี้นะคะ ราคาก็ปรับขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ มองว่าค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ earnings ที่กำลังจะทยอยประกาศออกมานะคะ Selective ตัว Platinum นะคะ เราให้เข้าซื้อมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จุดรอทำกำไรก็คือ 5.25 บาทนะคะตอนนี้วันนี้เราให้นำเสนอให้ซื้อเพิ่มนะคะ ราคาปรับลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 5 บาทนะคะ ก็ ถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจที่มองบนมุมมองของแนวโน้มของการเติบโตที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยมีดาวไซด์ค่อนข้างต่ำนะคะ ก็ ให้เข้าซื้อเพิ่มนะคะสำหรับ Platinum นะคะที่ 5 บาท รอทำกำไรที่ 5.25 บาทเหมือนเดิมนะคะ ในกลุ่มของหุ้นติดชาร์จนะคะวันนี้ นำเสนอหุ้นเพิ่ม2ตัวนะคะตัวแรก BDMS นะคะบนคาดการณ์ผลประกอบการไตรมาสที่4ว่าจะปรับดีขึ้นนะคะจากตัวผลการดำเนินงาน โรงพยาบาลนะคะสร้างใหม่7แห่งที่ดีเกินคาดนะคะรวมกับฐานรายได้ค่ารักษาพยาบาลนะคะที่ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องนะคะราคาพื้นฐานปี59 23.50 บาทนะคะให้ไปเลย2ดาวนะคะสำหรับน้ำหนักการลงทุนนะคะที่มากกว่าตลาดนะคะเข้าซื้อที่ 21.9 นะคะเราทำกำไร 23 บาทแต่ขาดทุน 21.4 นะคะตัวที่2เนี่ยเป็น KTC นะคะแต่ตัวนี้เราให้ short sell นะคะเพราะว่าเรามองว่า หุ้นเนี่ยได้ผ่านช่วง high season มาแล้วนะคะผลประกอบการก็น่าจะอ่อนตัวลงนะคะในปี 59เนี่ยผู้บริหารมีแผนเพิ่มจำนวนสมาชิกนะคะมากกว่าที่จะเพิ่มการเติบโตของผลประกอบการนะคะซึ่งก็น่าจะทำให้ผลประกอบการเนี่ยไม่เติบโตโดดเด่นเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะให้เข้า short ที่ ATO นะคะรอทำกำไรที่ 84.50 บาทนะคะตัดขาดทุนถ้าดีดขึ้นไปที่ 90 บาทนะคะตัวนี้ให้น้ำหนักการลงทุนมากกว่าตลาดนะคะอยู่ที่2ดาวนะคะส่วนตัวอื่นนะคะอัปเดตสำหรับหุ้นติดชาร์ตนะคะ PCA เมื่อวานนี้ทำได้ดีมากทีเดียวนะคะ Take Profit ออกไปนะคะหลังจากเข้ามาได้วันเดียวนะคะก็ Take Profit ออกไปที่3.76 บาท นะคะ ในส่วนของ Beauty นะคะตัวนี้ตัดขาดทุนออกไปนะคะแรงเหวี่ยงระหว่างวันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเราตัดขาดทุนออกไปที่ 5.30 บาทนะคะสุภาลัยถือต่อนะคะ iFEC ถือสถานะต่อเช่นเดียวกันนะคะ อีชิตันนะคะ short sell นะคะยังคงให้ถือสถานะต่อนะคะส่วนตัวเอราวัณเนี่ยเรานำเสนอเข้ามาครบ2สัปดาห์พอดีนะคะก็ ให้วันนี้ให้ exit ออกไปนะคะที่ราคา ATO นะคะจบการรายงานรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ